วันนี้นะคะจะให้ทุกคนมาทายโลโก้ภาษา Programming ค่ะ คิดว่าฝั่งไหนถูกต้องเนี่ยให้ยืนฝั่งนั้นเลยนะคะ
เขียนอย่างเดียวเลยครับ ไม่เคยจำโลโก้เลย
หลับตาก็นึกออกเลยอ่ะง่ายๆอันเนี้ย
<laughs> หลับตาแล้วเห็นโลโก้ได้ไงพี่
<laughs> โอเค
มั่นใจเลยอะค่ะมั่นใจ
เอ้ยอย่า นี่แหละ น่าจะเป็นน้ำเงินนี้มันคนละโทนเลย ผมว่าใช่แน่นอน
ตึ้ง
อ่า นี่มันสีฟ้าคนละโทนด้วยซ้ำผมจำโทนได้จำแบบเฮกสีได้เลย
มันต่างกันเหรอ
มันอยู่ตรงกลางไงพี่อันนั้นน่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ผมจำได้JavaScript ชิดขวา
อ่า
มันจะให้อยู่ตรงกลางทำไมชิดขวา
เออ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะ last
มา
โลโก้มันจะสีส้มๆหรือเปล่า
อือหือน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะถ้างั้น
อ่ะลองดู
เอ้ยไม่แน่นะเป็นปู
อ๋อเออมาขอดอ่ะ
3 2 1ไป
อ๋อ
ไม่ไหนปูพี่ไม่เห็นมีเลย
<laughs> ไหนปูสีส้ม
โลลอยด้วย
ไม่แต่ผมว่าอันนี้มันสมมาตรนะเขาจะมีไอ้แฉกนั้นขึ้นมาทำไมผมถาม
รู้สึกลึกลับดีพี่ว่านะพี่อะไรเลือกซ้ายดีกว่า
ไม่เป็นไร เดาอยู่แล้ว
อันนี้ค่ะ
อ่า
อ่าเห็นไหม
ผมบอกแล้วว่ามันสมมาตร
เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี
เอาแล้วเราอยู่ขวาทำไมพี่เอฟ
เอ้า หน้า
แป๊บนึงนะกำลังหาความต่าง
เฮ้ยมันคือเฉดสี
สีมันต่างกัน
ผมว่าตรงนี้สีกลมกว่าเฮ้ย ใช่ผมว่าขวาเฮ้ยแต่มันขวามาเยอะแล้วนะ
อ่าซ้าย
เอาฝั่งนี้ดีกว่า
ไปเดี๋ยวนะ อ่ะผมบอกอันนี้เพราะว่าผมว่าสีอันนี้มันกลมกว่า
อ๋อ อ่ะ
นี่
เห็นไหม
คือไม่รู้เลยว่าขีดมันสั้นกว่ากัน
เออพี่นึกว่าคนละสีนะตอนแรกอ่ะ
ใช่ผมนึกว่าคนละสี
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็
ก็ถูก
โอเคครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ง่าย
หางเดียวหรือสองหาง
ผมว่าเนี่ยลาล่าหมู ไปซ้ายดีกว่า
ครับผม
นี
เอ่ อ
นี่ เดี๋ยวขอแวะ tie-in แป๊บนึง
ได้ครับ
คือของพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ใครอยากจะเรียนในส่วนที่เป็นแบบเนื้อหาวิธีการเขียนเนี่ยเรียนได้หมดเลยอยู่ที่ BorntoDev Plus ลงเรียนได้นะครับ
โหมันไม่คว่ำอ๋อมี
เดี๋ยวนะเฮ้ยง่าย
อ๋อนี่ไง
โอ้ยมันมีสองแฉก
ง่าย พี่ว่าเก็ตไม่น่าจะผิดนะ
ไปเดี๋ยวนะโอ้ย มันมีสองแฉกผมเชื่อเลยมันสมมาตรกันมากเนี่ยตรงเนี้ยแกปเท่ากันเลย ใช่มาเยี่ยมคำตอบครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ตอนแรกเหมือนมั่นใจขอโยก อ่ะ
เอาสามดีกว่า
อ่ะมา นี่
ไหวตัวทัน
มีใครจำได้ไหมดีกว่า <laughs> เอาจริงเพื่อความสวยงามของโลโก้อะ ผมว่ามันต้องอยู่ฝั่งนี้ เพื่อความสวยงามของโลโก้เลยนะ คือผมไม่เอาถูกเอาผิดแล้วเอามันสวยไว้ก่อนดีกว่าแล้วมันจะเอาขาเข้าไปในนั้นทำไมอะพี่ ใช่ไหม
มันอาจจะกำลังก้าวข้ามอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้
โอเคงั้นผมเชื่อพี่เอฟ <laughs> ผมเชื่อมันก้าวข้ามแน่นอน
แต่พี่คิดว่าฝั่งซ้ายอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรผมยืนยันคำตอบนี้เลย
อ่ะ
นี่
เฮ้ย
ก้าวข้ามไปละ
แปลมันก้าวข้ามมาแล้วไงมันข้ามมาสองขาเลย
เออสองขาละ
มันก็แดง
พี่แดงเหมือนกัน
เฮ้ย
อยู่เหลี่ยมเพชร
โอ้ยนี่เฉดมันสลับกันพี่ เฉดเนี่ยมันสลับกัน
อืม
แต่เพื่อความสมมาตรอะผมว่าต้องอันนี้ว่ะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งวาง
ผมว่าเพื่อความสวยอะจริงๆอะโลโก้ต้องออกแบบให้สวยอยู่แล้วอะพี่เอฟเลือกตรงข้ามผมได้ไหม
พี่ว่าอันนี้เพราะว่ามันต้องมีพื้นที่ในการวางเทคคำว่า Ruby อยู่ข้าง
อีแต่
และนี้
ถ้าถมดำมันก็วางได้เหมือนกันนะถ้าเด็กที่แบบ
ไม่อย่าพูดสิเดี๋ยวพี่เอฟชนะ
อ๋อ
ๆยังไม่แพ้เลยนะ
เออว่า
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BorntoDev ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม